เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มีข่าวมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวไทยไม่ว่าจะประกอบอาชีพอะไรก็สามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์คนละครึ่งเฟส4ได้นะคะ โดยเพียงท่านมีอายุ 18 ปีขึ้นไปก็สามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้นะคะสำหรับคนที่ยังไม่เคยลงทะเบียนนะคะ ลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส4วันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2565 รับเงิน 1,200 บาทนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ ข่าวดีนะคะ หลังจากที่ครม.อนุมัติโครงการคนละครึ่งเฟส4ให้วงเงินใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังได้คนละ 1,200 บาทสำหรับผู้ที่ต้องการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส4จะเปิดระบบให้กับประชาชนลงทะเบียนได้ในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2565 และจะเริ่มใช้สิทธิ์ได้ 17 กุมภาพันธ์ ถึง 30 เมษายน 65 นะคะ โครงการคนละครึ่งรอบใหม่หรือคนละครึ่งเฟส 4 ลงทะเบียนได้วันไหนดูไทม์ไลน์กันนะคะ 1 กุมภาพันธ์ 2565 เปิดให้คนที่เคยได้คนละครึ่งเฟส 3 กดยืนยันสิทธิ์ผ่านแอปเป่าตังและสามารถใช้สิทธิ์คนละครึ่งรอบใหม่ได้ทันทีนะคะ 10 กุมภาพันธ์เปิดให้ประชาชนผู้ที่สนใจลงทะเบียนคนละครึ่งรอบใหม่ หรือเฟส 4 ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.konlakhrueng.com 10-13 กุมภาพันธ์ทยอยส่ง SMS แจ้งผลการสมัครไปยังเบอร์โทรศัพท์มือถือ 17 กุมภาพันธ์ผู้สมัครคนละครึ่งเฟส 4 เริ่มใช้สิทธิ์ได้จนถึง 30 เมษายน 65 มาดูขั้นตอนและวิธีการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 4 คนใหม่นะคะ สมัครคนละครึ่งรอบใหม่ผ่านเว็บไซต์ www.konlakhrueng.com อันดับแรกนะคะ 1 เข้าเว็บไซต์ www.konlakhrueng.com 2. กดปุ่มลงทะเบียนรับสิทธิ์เลือกสำหรับประชาชน 3. อ่านและตกลงยินยอมตามข้อตกลงการสมัครคนละครึ่งเฟส 4 กดปุ่มยืนยันนะคะ หลังจากที่เราได้อ่านแล้ว 4. ป้อนข้อมูลของท่านให้ครบถ้วน ก็จะเป็นข้อมูลหลักๆทั่วไป ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ อีเมลถ้ามีนะคะ 5. กดยืนยันข้อมูล 6. ยืนยันรหัส OTP ตาม SMS ที่ระบบจะส่งมาให้เราทางหมายเลขโทรศัพท์ที่เราได้ใส่ไว้นะคะ 7. ระบบยืนยันลงทะเบียนเรียบร้อย และ 8 รอระบบแจ้งสิทธิ์ผ่าน SMS ภายใน 3 วันทำการนะคะ อย่าลืมนะคะสำหรับพี่น้องประชาชนทุกกลุ่มสาขาอาชีพที่มีอายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป สามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์คนละครึ่งเฟส 4 ได้ในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2565 พี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวสวนชาวไร่ก็สามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้เช่นเดียวกันนะคะ